So สวัสดีครับ คลิปต่อมานะครับ คลิปนี้นะครับจะมาเรียนรู้กันเรื่องของคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับในรูปนี้เลยนะครับ นั่นก็คือคำที่เกี่ยวข้องกับ die Verwandten die Verwandten ภาษาอังกฤษคือ relatives นะครับ ภาษาไทยก็คือคำว่า ญาตินะครับในครอบครัวเราแล้วก็ญาติเรานะครับ ในภาษาเยอรมันมีคำศัพท์อะไรบ้างนะครับ แน่นอน die Verwandten นะครับคำนี้ V E R Ver V A W N van ตัวนี้ยังเป็นสระอาอยู่นะครับ พอใส่ตัว d ปุ๊บ มีตัวสะกด 2 ตัวนะครับ สระอาเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศทันทีนะครับ กลายเป็น verwandt แล้วก็ T A N อีกหนึ่งพยางค์สุดท้ายอ่านว่า ten ธรรมดานะครับ Verwandten die Verwandten แปลว่าญาตินะครับคำว่าญาติก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ที่เขายกตัวอย่างมาให้ดู และคำว่าญาติก็จะมีความหมายว่าเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกลักษณะนี้นะครับ ลูกสาวลูกชาย ในนั้นมันเป็นคำนามทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีเพศของคำนาม มีเพศชายคือ der เพศหญิงคือ die แล้วก็เพศกลางคือ das นะครับ der die das นะครับ เพศกลางคือคำว่า das ปกติแล้วในหนังสือที่เราเรียนนะครับ สีที่เขาใช้แทนเพศกลางก็คือสีเขียวนะครับ grüne Farbe นะครับ grün G R U ใส่อุมเลานะครับ แล้วก็ N grün อันนี้คือสีเขียว so ในหนังสือทั่วไป ส่วนสีแดงจะเป็นสีเป็นตัวแทนของ feminin นะครับ หรือว่าเพศหญิงนั่นเองนะครับ สีแดงเรียกว่า rot R O T rote Farbe นะครับ ส่วน der เพศชายนะครับ สีที่ใช้ในหนังสือก็คือสีฟ้านะครับ blau B L R U R U สระเอานะครับ B L ก็ blau นะครับ B ก็บอใบไม้ L ก็ลอลิง แล้วก็สระเอากลายเป็น blau blaue Farbe blaue Farbe แทนเพศชายนะครับคำนามที่เป็นเพศชายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ eins zwei drei vier diese vier Wörter สี่คำนี้เป็นคำนามเพศชาย ข้างหน้าจะขึ้นต้นด้วยคำว่า der นะครับ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนคำนามเพศหญิงนะครับ die rote Farbe จะ repräsentiert die femininen Wörter นะครับคำศัพท์ที่เป็นเพศหญิงทั้งหลาย อย่างเช่น eins zwei drei vier auch สี่คำนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะสี่คำวันนี้ auch ด้วยเหมือนกันนะครับสี่คำเพศชายสี่คำเพศหญิง ส่วนคำว่า das ตรงนี้ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวครูจะเสริมให้ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับ ในหมวดของ die Verwandten ที่เป็นคำนามเพศกลางนะครับ เรามาดูเพศชายก่อน 4 คำนะครับคำที่ 1 der Großvater นั่นก็คือคนนี้ diese Person ก็คือปู่นะครับ หรือไม่ก็ตานั่นเองครับคำที่ 2 der Bruder Bruder ก็คือผู้ชายคนนี้ซึ่งแปลว่าพี่ชายนะครับคำที่ 3 der Vater Vater คือผู้ชายคนนี้ ซึ่งแปลว่าพ่อนะครับ ส่วนคำที่ 4 ก็คือ der Sohn ออกเสียงยาวนะครับ S O H So Sohn นะครับนอนหนูสะกดอันนี้เป็นแม่กลธรรมดา der Sohn เป็นหมายเลข 7 ก็คือผู้ชายคนนี้อยู่ไหนเอ่ยder Sohn นี่ขาอยู่นี่นะนี่ Sohn อยู่นี่ das hier Sohn ก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ เป็นลูกชายโอเคลูกชายของคนนี้นะครับ ส่วนคนนี้เป็น Bruder พี่ชายนะครับ ส่วนคนนี้เป็น der Großvater หรือเราเรียกว่า Opa ก็ได้ Opa เป็นเพศชายเหมือนกัน der Opa นะครับ ทวนอีกหนึ่งครั้ง der Großvater der Bruder der Vater der Sohn นะครับ มีคำเดียวที่ออกเสียงยาวนิดนึงก็คือคำว่า der Sohn นะครับอีกหนึ่งคำคือคำว่า Großvater ตัว sz นะครับ จะทำให้สระที่อยู่ด้านหน้าออกเสียงยาว อย่างเช่นคำว่าถนน Straße S T R A S Z A นะครับสระอาตัวนี้อยู่ด้านหน้าตัว sz นะครับ ออกเสียงยาวเป็น Straße นะครับ Straße แปลว่าถนนนะครับ ถ้าเขียนด้วย s 2 ตัว สระที่อยู่ด้านหน้าจะออกเสียงสั้น อย่างเช่นคำว่าน้ำนะครับ Wasser W A Doppel S A R นะครับ เขียนด้วย s 2 ตัวทำให้สระตัวนี้ออกเสียงสั้นเป็นไม้หันอากาศนะครับ เป็น Wasser ครับ จากวาเสียงสั้นก็จะเป็นวะนะครับพอมีตัวสะกดซึ่งมันไม่ได้เป็นแม่กดนะครับ Wasser นะครับ เราไม่ออกเสียงเป็นแม่กด เพราะว่าลงท้ายด้วยลมเซอร์นะ s 2 ตัวนะครับด้านหน้าเป็นสระอา ตัวนี้เป็นวอแหวน Wasser Wasser นะครับ เป็นวะสั้นๆ แล้วก็ตามด้วยลมทันทีเลยนะครับ Wasser Wasser นะครับ แปลว่าน้ำ สรุปว่าถ้าเขียนด้วยตัว sz สระด้านหน้าออกเสียงยาว ถ้าเขียนด้วย Doppel S สระด้านหน้าออกเสียงสั้นนะครับคำนี้ groß แปลว่าใหญ่ Vater แปลว่าพ่อ พ่อใหญ่ คล้ายกับภาษาทางอีสานเลยนะครับ ก็จะว่าปู่กับตานะครับ Großvater Bruder ออกเสียงธรรมดาไม่ต้องออกเสียงยาวนะครับ Der Vater ก็ธรรมดา Der Sohn ออกเสียงยาวนิดหนึ่ง ต่อมาอีก 4 คำเป็นคำศัพท์เพศหญิง Nummer 3 ตรงนี้นะครับ So die Schwester die Schwester ก็คือคนนี้ sister พี่สาวหรือไม่ก็น้องสาวนะครับ หลังจากนั้นก็เป็น die Mutter Nummer 5 หมายเลข 5 คนนี้ diese Frau แปลว่า mother หรือแปลว่าแม่นะครับ แล้วก็ Nummer 6 คล้ายๆกับ Nummer 1 เลย Nummer 1 คือ Großvater ส่วน Nummer 6 คือ Großmutter G R O S Z Groß แปลว่าใหญ่ M U T T E R Mutter แปลว่าแม่นะครับ อันนี้ก็เหมือนทางอีสานเหมือนกันนะครับ แม่ใหญ่ก็แปลว่าย่า แล้วก็แปลว่ายายได้ด้วยนะครับ Großmutter ก็คือผู้หญิงคนนี้ diese Frau ภาษาอังกฤษคือ grandma ก็คือผู้หญิงคนนี้นะนี่ที่อุ้มเด็กอยู่ เป็น Großmutter หรือเราเรียกว่า Oma ก็ได้นะครับ เป็นเพศหญิง die Oma นะครับ มีคำว่า Opa ปู่กับตา แล้วก็มีคำว่า Oma แปลว่าย่าแล้วก็ยายได้ด้วยนะครับคำสุดท้ายคำนามเพศหญิงสำหรับวันนี้คือ die Tochter Tochter T O C H Toch นะครับ T O ก็โทลงท้ายด้วยลม C H ก็ลมคล้ายๆลมคือนะครับ Toch นะครับ แล้วก็ตามด้วย T อีกนะ กลายเป็นว่าหลัง O เนี่ยมีทั้ง C H แล้วก็ T นะครับสระ O ตรงนี้ออกเสียงสั้น จาก Toch กลายเป็น Toch นะครับ Toch สั้นแต่เป็นตัวสะกดด้วยลมนะครับ ไม่ใช่แม่กด เอ้ยไม่ใช่แม่คอควายอะไรแม่กบ ไม่ใช่ลงท้ายด้วยแม่กบแบบนี้นะครับ แต่ลงท้ายด้วยลมนะครับ ก็คือ T O T Toch Toch เห็นนะสั้นลงแล้วก็ A R กลายเป็นอีกหนึ่งพยางค์ Tochter Tochter นะครับคำนี้แปลว่าลูกสาวนะครับ ซึ่งหมายถึงเด็กผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะครับ diese คนนี้นะ daughter ภาษาอังกฤษก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้คือ Tochter so ทวนอีกหนึ่งครั้ง der Großvater der Bruder der Vater der Sohn die Mutter die Großmutter die Tochter die Schwester อ่ะ ลองฝึกดูกันนะ ลองฝึกออกเสียงกันที่บ้านนะครับ ไม่ยากเลยวันนี้นะครับ สรุปว่าถ้าตัวที่ O อยู่ด้านหน้า SH ออกเสียงยาวนิดหนึ่งเป็น Großmutter สระโอธรรมดาแล้วออกเสียงด้วยลม S นะครับ Großmutter นะครับ ถ้า groß เฉยๆ ตัวนี้นะ groß แปลว่าใหญ่ คือ big นั่นเองในภาษาอังกฤษนะครับ แปลว่าใหญ่นะครับ So groß G R O S นี่คือหนึ่งพยางค์แล้วบวกลม S ถ้ามี A ข้างหลังก็เป็น große ถ้ามี R เพิ่ม
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.